สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อมวย Dulee ชวนมากินแหนมคลุกกันนะคะ กับกุ้งทอดกระเทียม แหนมคลุกนี้ก็พยายามใช้สลัดในการห่อ และก็กินอ้ำเข้าปากอีกทีนึง พร้อมพริกทอดนะคะ มันก็จะได้รสชาติที่จัดจ้านมากๆเลยค่ะทุกคน และอยากจะบอกว่า ซื้อจากตลาดมากินก็อร่อยนะคะ ฝีมือพอใช้ได้ค่ะ ถ้าเกิดเราอยากได้รสจัดจ้านกว่านี้เราก็เอามาปรุงเพิ่ม ปรุงรสเพิ่มด้วยการใส่พริกป่นอีกสักนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยบีบมะนาวเพิ่ม มันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ห่อใส่สลัดผัก แล้วก็กินอ้ำเข้าปากอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน รสชาติก็กลมกล่อมเป็นไปตามที่เราปรุงรสเพิ่มอีกทีหนึ่ง มาค่ะทุกคน อ้ำ อร่อยค่ะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ ตามด้วยพริกทอดนะคะ มันก็จะได้รสชาติที่จัดจ้านมากนะคะทุกคน แต่ก็ยังมีกุ้งทอดกระเทียมอีก เมนูนี้เป็นเมนูเที่ยงกับเย็นบวกกันเลยนะคะ มื้อเที่ยงมื้อเย็นจะได้ไม่อ้วนค่ะทุกคน กินเยอะไปกว่านี้มันจะอ้วนนะคะ เพราะตอนนี้อมวย Dulee.M ก็อวบระยะสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน อวบจนไม่น่าให้อภัยแล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกว่ากินแค่นี้ละค่ะวันนี้จริงๆนะ ไม่ได้พูดเล่น กินแค่นี้จริงๆ อย่างมากตกดึกมาถ้ารอบดึกที่อมวย Dulee เกิดการหิวขึ้นมานะคะ ทุกคนก็จะกินเป็นยำมะม่วงแค่นั้นละค่ะทุกคน มาค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะทุกคน เนี่ยรสชาติจัดจ้านและอร่อยแซ่บที่สุดแล้วค่ะทุกคน กินแล้วก็เบิร์นแล้วก็เผาผลาญได้ดีมากค่ะ เพราะว่าอมวย Dulee.M บีบมะนาวลงไปประมาณลูกหนึ่งเต็มๆเลยนะคะ มันจะได้รสชาติที่เปรี้ยว แล้วก็เผ็ด สวัสดีครับ ผมชื่อป๋องตังครับ เป็นลูกแม่ Dulee หมวยเล็กครับผม สวัสดีครับ <laughs> มาค่ะทุกคน มากินกัน กินเสร็จแล้วก็ตามด้วยกินน้ำตามนะคะ เพราะตอนนี้รสชาติจัดจ้านมาก เพราะเรากินแล้วตามด้วยพริกทอดนะคะทุกคน โอ้ย อยากจะบอกว่าเหงื่อตกเหงื่อแตกเลยค่ะทุกคน เฮ้ย ทั้งอร่อย ทั้งจัดจ้าน ทั้งโอ้โห หลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะทุกคน สุดจริงๆค่ะ วันนี้สุดจริงๆ เอาละค่ะ เรากินกันแค่นี้พอนะคะทุกคน กินเยอะไปกว่านี้ น้ำหนักก็จะยิ่งเพิ่มอยู่ เพราะบอกตรงๆ ตอนนี้น้ำหนักก็เพิ่มมากๆ และเพิ่มจนจะเบรกไม่อยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน ขออนุญาตกินน้ำแดงแป๊บนึงนะคะ มันเข้ากันจริงๆค่ะ น้ำแดงเย็นๆสักแก้วหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยแหนมคลุกอีกสักคำสองคำก็พอแล้วค่ะ อย่ากินเยอะไปกว่านี้เลยค่ะ แค่นี้ก็น้ำหนักเกินเพื่อนแล้วค่ะทุกคน ถ้าจะให้ดีอ่ะก็เอาสลัดมาแก้มนะคะ สลัดอร่อยๆ สลัดเขียวๆ สลัดออร์แกนิกนะคะ ได้มาจากตลาดอีกทีนึงนะคะ ซื้อมาปลูกแบบออร์แกนิกเลย สลัดน้ำนะคะทุกคน กินแล้วปลอดภัยค่ะทุกคน ไม่ใส่สาร ไม่ใส่สารปนเปื้อน ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสารกันแมลงด้วยนะคะทุกคน ว่าแล้วก็กินแค่นี้ละค่ะ ปากก็บอกว่ากินแค่นี้นะคะ อีกนิดเดียวก็คงจะหมดชามแล้วล่ะค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย กุ้งชุบค่ะ กุ้งชุบ <laughs> กุ้งทอดกระเทียมค่ะ บ๊ายบาย